สวัสดีทุกท่านครับผม ก็พบกันในเช้า วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ครับ ก็ เช้านี้ผมมาอยู่ที่หน้างานนะครับ ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ของอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ บริษัทนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ พอดีได้ออกมาทำงานที่หน้างานนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านชมบรรยากาศภายในพื้นที่กันนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มี ต้นไม้หลายอย่าง มีระบบน้ำนะครับผม เดี๋ยวก็พาทุกท่านไปชมกันนะครับผม ไปกันเลยครับ ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็น ประเภทสารเคมีนะครับ ประเภทโรงกลั่นครับผม โรงกลั่น น้ำมัน ประเภท หอแยกนะครับ เนี่ย หอแยกสารเคมีอะไรต่างๆครับ ที่เห็นสูงๆนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้คือปล่องเผาไหม้นะครับ เขาเรียกว่าปล่องแฟร์นะครับผม เผา เศษเหลือใช้ จากการ กลั่นจากการแยกสารนะครับผม เหลือใช้ก็ขึ้นไปเผาบนเตานะครับ ปล่องนั้นครับ สูงๆนะครับผม มีความสูงนะครับ นี่เป็นบริเวณพื้นที่ทำงานนะครับผม พื้นที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ นี่กว้างขวางเลยนะครับ หลายไร่เลยครับ แนวนี้นะครับ แนวรั้วเขาก็มีการปลูก ไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ป่านี่เป็น มะฮอกกานีนะครับผม ต้นมะฮอกกานีใบใหญ่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเขาปลูกเป็นแนวรั้วนะครับผม แนวรั้วนี่ครับ นี่ครับไปยาวไปเลยนะครับผม มันจะมีอยู่ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกก็มีเป็น ปลูกต้นลีลาวดีนะครับ ลีลาวดีนะครับ ชั้นแรกนี่เป็นถนนนะครับ ถนน ถนนเข้ามานะครับ อันนี้ก็ใช้ชั่วคราวนะครับผม ดูเป็นลูกรังนะครับ ถัดมาก็จะเป็นต้นอโศกอินเดียนะครับผมนี่ครับ ปลูกเป็นแนวกันลม กันสารเคมีต่างๆนะครับผม แนวกันชนนะครับ ของพื้นที่กระบวนการผลิตนะครับ พื้นที่กระบวนการผลิตอยู่อยู่ด้านในนะครับ นี่เป็นแนว กันชนกันลมนะครับ คล้ายกับ พื้นที่เกษตรของเรานะครับผมนี่ครับ ปลูกเป็นแนวยาวไปเลยครับ ผมก็ได้เก็บเมล็ด ของ เก็บเมล็ดไปครับเมล็ด ไปปลูกนะครับ มะฮอกกานีนะครับนี่ ใบ ผลมันคล้ายผลละมุดยักษ์นะครับผม ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ จะอยู่อยู่ด้านบนนะครับผม ผมเก็บไป หลายลูกมีเปลือกนอก เปลือกนอกนะครับผมนี่เปลือกนอกนี่ครับ เมล็ดข้างในก็เป็นมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ เอาไป ปลูกต่อนะครับนี่ผมก็จะ เก็บไปด้วยเลยนะครับนี่ หล่นมาพอดีครับนี่เปลือกนอกมันนะครับ ลักษณะคล้าย ละมุดยักษ์นะครับผม นี่นี่ก็จะอยู่ด้านในนะครับ นี่มันแตกร่วงหล่นลงมานะครับ ผมเก็บไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านไปชม พื้นที่ จะมีคลองนะครับคลองเล็กๆนะครับเป็นคลองระบายน้ำลงบ่อนะครับ พาไปชม บ่อน้ำครับ มันก็จะมีระบบท่อนะครับวิ่ง ระบบท่อส่งน้ำนะครับ ไป บริเวณพื้นที่นะครับผม พื้นที่ทำงานของผมก็จะอยู่ ด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลังนี้นะครับผมนี่ ครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับผม นี่เป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำเล็กๆนะครับระบายน้ำนะครับผม ระบายน้ำลงบ่อนะครับนี่ มีอะไรกันบ้างครับข้างริมบ่อครับนี่ เป็นสะพานครับ เนี่ยผักแว่น สวยๆเลยนะครับนี่ผักแว่นครับนี่ แต่ว่ากินไม่ได้นะครับ ของเสียเยอะนะครับพวกสารเคมีพวกอะไรตกค้างนะครับ นี่ครับผักแว่น น้ำก็จะไหลลง บ่อนะครับลงบ่อ นั่นครับ ครับ จะมีประตูน้ำนะครับผม ในคลองนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไป ลองส่องส่อง กันดูครับ นี่ครับ เป็นประตูประตูปิดเปิด น้ำนะครับผมท่านใด จะดูไปเป็นตัวอย่างก็นี่ครับ นี่ครับ ประตูปิดเปิดน้ำระบายลงบ่อนะครับผมเนี่ยบ่อเก็บน้ำอยู่ด้านหน้านะครับก็จะมีระบบปั๊มนะครับนั่น วาล์ว ใหญ่เลยนะครับ มีฝูงปลานะครับผมฝูงปลา เยอะเลยนะครับ ฝูงปลาเยอะเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ อยู่ริมแล้วนะครับผมเนี่ย ครับ นั้นพื้นที่พัก รับประทานอาหารนะครับหนึ่ง เต็นท์นะครับเป็นเต็นท์ ครับบ่อใหญ่ครับบ่อเก็บน้ำนะครับบ่อพักน้ำนี่เป็น ระบบปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมานะครับ ส่งไปในพื้นที่นะครับมีสองบ่อนะครับบ่อใหญ่นี่บ่อเล็กนะครับบ่อนี้ฝั่งนี้ มี ที่กั้นเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ